สวัสดีค่ะ เปิดโมเมนต์ใจฟู ญาญ่าและลิซ่า BLACKPINK สองคนนี้เขาคุยอะไรกันนะ ไปฟังชัดๆ พร้อมๆกันค่ะ
Losing the one who loved me for who I
ถือว่าเป็นที่สุดแห่งภาพประทับใจของงานนี้เลยทีเดียวค่ะ เมื่อสองซุปตาสาวไทย ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่าจากวง BLACKPINK เธอได้มาเจอกับนางเอกลูกครึ่ง อย่างญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ ในงานแฟชั่นวีคที่ปารีสฝรั่งเศสค่ะ เพื่อร่วมชมคอลเลกชันฉลองครบรอบ สิบ ปีของนิโคลัสค่ะโดยงานนี้ค่ะ ทั้งสองสาวมีการพูดคุยทักทาย ถ่ายภาพคู่ร่วมกันเล็กน้อยค่ะ โดยลิซ่าบอกว่าไป after party ไหมคะ ญาญ่าบอกว่าสวยจัง ช็อตนี้ค่ะ เล่นเอาแฟนๆทั่วโลกแตกตื่นฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว บอกเลยว่าจึ้งแพ็คคู่ ทั้งนี้ค่ะ ลิซ่าเองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ดาราไทยที่ชื่นชอบ คือญาญ่า อุรัสยานั่นเองค่ะ และวันนี้ทั้งคู่ได้เจอกันแล้วค่ะ กับโมเมนต์สุดน่ารักน่ารักค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me.